วันนี้เราจะนึ่งข้าวกันแบบนี้นะ ใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ เรียกหวดหรืออะไรก็สักอย่างนี่แหละเนาะ ลองดูลองดู ได้ละ มา แล้วนี่น้ำกะทิที่เคี่ยวไว้นะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงยังตอนร้อนนะจ๊ะ ยังร้อนๆอยู่ ไปประมาณแหละ เดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยวผมว่าเก็บไว้ก่อนนะ ตอนนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ เอาอีกสักพัก สัก 10 นาที เสร็จแล้ว อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงนะจ๊ะ ข้าวเหนียวมูน หน้าตาน่ากิน แหม ทำข้าวเหนียวมะม่วงกินไปด้วยนะ ช่วงอยู่บ้าน ไม่มีอ้วน เอ้ย ไม่ใช่